นี่นะครับรถที่ จะไป ดอยเปเปอร์วันนี้นะครับ วันนี้เราไปกัน5คันนะครับแต่ว่าอีกคันนึงออกหน้าไปก่อน นะครับ นี่ครับรถที่จะไปดอยเปเปอร์กัน นี่รูปหล่อก็ไปนะครับวันนี้ แม้แต่ ช่างไฟก็ไปนะครับ อ้าวทริปดอยเปเปอร์นะครับ นี่อันนี้ไททันนะครับไททันใหม่ มีไททันนะครับ มีรีโว แล้วก็ Vigo champ นะครับ ไปกันนะครับ ไม่ต้องสูง สูงหน่อย
อีก300 เมตร ให้เลี้ยวขวา
ช่าง TOT ยืนพื้นเท่าไหร่ดีเนี่ย
ว่าไงนะ
จะยืนพื้นเท่าไหร่ดีเอาให้แบบเป๊ะๆไปเลย
เดี๋ยวรอให้เจอลูกไข่ที่สี่แยกก่อน
ได้
เดี๋ยวถ้ารวมทีมเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า
พื้นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันที่สี่แยกเนาะ
ได้เลยจัดไปครับ
ว่างยาวเลย ว่างยาวว่างยาว
จอดรถ พักรถกันนะครับที่ปั๊มปตท.เมลมานะครับ กับทีมงานของช่องชนมันนี่ชาแนลนะครับที่จะขึ้นไปดอยเปเปอร์วันนี้นะครับ
500 เมตรว่างยาว500 เมตรว่างยาว
อันนี้คือถนนสายแม่ละมาด ท่าสองยางนะครับ เรากำลังจะไปดอยเปเปอร์กันนะครับทริปนี้เรามีทั้งหมดกัน5คันนะครับมี มิตซูบิชิ ตอนเดียวโฟวิน1คันเครื่อง 2.4 นะครับ แล้วก็มี hilux Vigo Champ 2.5 4x4 Smart Cab นะครับคันหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 3 นะครับ เป็น All New D-Max 2020 นี่ครับ ตอนเดียว 4x4 เครื่อง 3,000 นะครับคันหนึ่ง แล้วก็ มาด้วยคันของแอดมินเองนะครับเป็น hilux Vigo Champ เครื่อง 3,000 Smart Cab นะครับ คันหนึ่ง แล้วก็คันสุดท้ายนะครับเป็น Hilux Revo Smart Cab 2.4 4x4 นะครับ Smart Cab เหมือนกันครับ ก็ไปกัน5คันนะครับวันนี้ ไปเที่ยวดอยเปเปอร์กันนะครับ ตรง
ถูกนะ ไหลหลุมเด้อไหลหลุมเด้อ ครับครับ
คนจะเยอะหน่อยนะครับ
ข้างหน้ามีหลุมเด้อ
เอาไปด้วยมันอยู่ข้างใน
เยอะนะครับช่วงนี้ลงระวังนิดนึง
ตัว
เรามาวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ 2563 ฝนยังตกอยู่นะครับป่าก็เลยชุ่มชื่นมากเขียวขจีเลยครับ นี่แหละครับบ้านห้วยปลากองนะครับ ตรงนี้แหละครับ ต้องใช้เทคนิคในการขับนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางมันจะแคบนะครับ นี่นะครับ ทีมเรา ตั้งแต่คันที่ใส่หลังคาสูงๆเลยครับ แล้วก็ใส่หลังคาต่ำลงมาแล้วก็ไม่มีหลังคานะครับ เปลี่ยนล้อครับ สองนี้ อันนี้คือ ศูนย์อพยพ ผู้ลี้ภัยของชาวกะเหรี่ยงนะครับ นี่นะครับ
ไม่เห็น มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยว จะถ่ายกันไปทางนี้
นี่นะครับ ศูนย์อพยพของชาวกะเหรี่ยงที่ลี้ภัยจากการสู้รบนะครับ อยู่ที่ตำบลคะเนจื้อนะครับอำเภอแม่ละมาดนะครับ จังหวัดตากครับ
จะเห็นไหมเนี่ย เราจะดูนู่นสิมีแต่หมู่บ้าน เราจะดูข้างในนี่
สูงมาก
นะครับ
เห็น ไม่เคยเห็น มีต้นไม้เยอะ หมู่บ้านนี้ยาว3 กิโลนะ
ก็
เข้าสู่ตลาดนะ
เสียดาย ไปนะครับ อีก22กิโลท่าสองยาง อีก177กิโล อำเภอแม่เสลียงนะครับ
ขวานะเลี้ยวขวา
ขวานี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ถึงทางแยกเลี้ยวเข้าดอยเปเปอร์แล้วนะครับ เรามาถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นดอยเปเปอร์กัน นี่นะครับเส้นทาง
รถสวนหนึ่งคัน
คำนวณใหม่ ให้เลี้ยวซ้ายหักศอกข้างหน้า
หนึ่งคัน หนึ่งคัน
ตัวอะไร
หลุม
คำนวณใหม่ เตรียมตัวเลี้ยวขวาหักศอกในอีก 1.5 กิโลเมตร
นี่นะครับเส้นทางสู่ดอยเปเปอร์นะครับ